สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ อันนี้เป็นช่องทางที่จะติดต่อกับทางร้านแล้วก็หรือว่าทางช่องของผมนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ ส่งรูปเหรียญประเมินราคาได้ที่ Line ID อันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้รายการหลักๆที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็รายการเพิ่มเติมก็ทางช่อง YouTube นะครับ ผมทำคลิปลงไว้นะครับ ก็วันนี้ ได้กล่องมา1กล่องอีกแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า ผมได้อะไรมานะครับ วันนี้มารีวิวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ กล่องยังไม่แกะนะครับ แกะกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะครับ ซื้อของออนไลน์นะครับเพื่อนๆอย่าลืมถ่ายคลิปบันทึกคลิปไว้นะครับ เป็นหลักฐานนะครับเผื่อสินค้าที่เราสั่งมันไม่ตรงกับ รูปภาพไม่ตรงกับที่เราสั่งซื้อนะครับ เราได้เคลมได้แจ้งผู้ขายไว้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่มาดูกันนะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับรีวิว <coughs> รายการเหรียญ แกะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อน นี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เป็นแผงเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผลิตภัณฑ์จาก กรมธนารักษ์นะครับ นี่นะครับ มาดูกันเลย นี่ อันนี้คือแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับเพื่อนๆปีพ.ศ. 2534 นะครับเป็นชุดครบชุดเลยนะครับ <coughs> ประกอบด้วยนะครับ เหรียญ1สตางค์ชัดไหมครับเดี๋ยวนะครับ ประกอบด้วยเหรียญ1สตางค์5สตางค์10สตางค์นะครับ25สตางค์แล้วก็50สตางค์1บาท5บาท10บาทนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นเหรียญ10บาทเอ้ยไม่ใช่เป็นแผงเหรียญนะครับปี2534นะครับสภาพ เดิมๆเลยนะครับ <coughs> ออกจากกรมธนารักษ์นะครับ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าแผงเหรียญแผงเหรียญนะครับ ประกอบด้วย10 5 1 50สตางค์25สตางค์10สตางค์5สตางค์และ1สตางค์นะครับ นี่นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับอยู่ที่500ถึง800บาทนะครับตอนนี้นะครับราคาณปัจจุบัน วันที่1มกราคม2565นะครับอันนี้เป็นวันแรกของปีเลยนะครับที่ทำการ บันทึกคลิป นะครับนี่นะครับ ก็เหรียญก็ตามนี้นะครับ นี่สภาพไม่ผ่านการใช้งานสวยมากนะครับก็ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า แผงเหรียญราคาจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับเหรียญที่บรรจุ อยู่ในแผงด้วยนะครับอันนี้ก็ราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเหรียญนี่นะครับ50 สตางค์ปี34นะครับก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยเช่นกันนะครับแต่ก็พูดถึงน้อยก็ไม่น้อยนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิต50 สตางค์ปี34ก็ประมาณ4ล้านกว่าเหรียญนะครับ <coughs> แล้วก็มีเหรียญ10 บาทปี34ด้วยนะครับที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับแต่ก็ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็ราคาก็ไม่สูงนะครับ ผมก็ประกาศรับซื้ออยู่นะครับ34นี่ครับซื้ออยู่เหรียญละ15 บาทนะครับแต่ว่าถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนี่ก็เป็นหลักร้อยนะครับ นี่นะครับ1เหรียญหลักร้อยหลักร้อยเลยนะครับ เคยเห็นในกลุ่มซื้อขายกันนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไม่ผ่านการใช้งานจริงหรือเปล่านะครับก็การซื้อการขายเราก็ต้องคิดต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อถือคนขายได้หมดทุกๆคนนะครับการย้อมเหรียญมาขายหรือว่า เอาเหรียญไปทำให้ผิวสวยขึ้นแล้วมาขายก็มีเยอะแยะไปนะครับก็ต้องพิจารณาในการซื้อขายด้วยนะครับ นี่นะครับก็เคยเห็นที่ลงก็ร้อยกว่าบาทนะครับถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับปี34นะครับ เหรียญ50 สตางค์ก็เช่นกันนะครับปี34อันนี้ผมขอไม่แกะออกนะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า วันนี้สั่งอะไรได้มานะครับก็แกะกล่องผมก็เคยแจ้งไว้แล้วว่า จะมารีวิวแผงปี34นะครับเพราะว่าผมทำการสั่งมานะครับ นี่นะครับอันนี้ทางร้านรับซื้ออยู่นะครับราคา500ถึง700 บาทนะครับเพื่อนๆ แผงปี34นะครับไม่ราคาไม่ได้เท่ากันทุกแผงนะครับ เพราะบางแผงก็ราคาสูงกว่านี้บางแผงก็ราคาต่ำกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับ เหรียญ ที่บรรจุในแผงด้วยนะครับขึ้นอยู่กับแผงว่าเป็นแผงของปีพ.ศ.อะไรนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นแผงปี30ก็หลายหมื่นนะครับ ถ้าเป็นแผงปี40มีเหรียญ5 บาทปี40อยู่ในแผงปี40ด้วยนะครับก็ราคา อุปกรณ์ครบก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับเริ่มต้นที่ 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับกับแผงหมุนเวียน ปี34นะครับ2534นะครับก็ครบเซตนะครับจากกรมธนารักษ์นะครับที่ทำออกมาให้เราได้ ศึกษาได้สะสมกันนะครับ จำนวนการผลิตผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำเป็นแผงออกมากี่แผงนะครับก็วันนี้ก็ มารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่า ชุดแบบนี้ก็มีราคาซื้อขายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆถ้าเจอแบบเนี้ย ก็ลองหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดดูนะครับว่าข้างในมีเหรียญหรือเปล่านะครับ นี่ ถ้ามีเหรียญแบบนี้ก็มีราคานะครับ มีมูลค่า แล้วก็ <coughs> เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ สามารถซื้อขายกันได้นะครับ นี่นะครับ ของสะสมที่เพิ่มมูลค่านะครับเพื่อนๆ นี่ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ เล็กๆน้อยๆกับคลิปนี้นะครับ แผงหมุนเวียนปี 2534 นะครับ นี่เจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆ รีบดูรีบเก็บไว้เลยนะครับ มีราคานะครับ ถ้าเป็นแผง ปีที่ผมกล่าวไปนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีเหรียญพวกนี้อยู่ในแผงนะครับ ก็จะเพิ่มมูลค่าแผงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีแผงแบบนี้นะครับ สนใจอยากที่จะขายนี่นะครับ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ Line ID 0954124443 นะครับ นี่นะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตีราคาให้นะครับ แล้วก็ ถ้าราคาพอใจทั้งสองฝ่ายก็ได้ซื้อขายกันนะครับเพื่อนๆนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นิดนึง นี่นะครับ เหรียญ อาจจะไม่ค่อยชัดสักนิดนะครับ เพราะว่าอยู่ในซองพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นปี 34 หมดเลยนะครับ นี่นะครับจะเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ยกเว้น 3 เหรียญนี้นะครับ 10 สตางค์ 5 สตางค์แล้วก็ 1 สตางค์นะครับ อันนี้เราจะไม่พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับมาแกะกล่องนะครับ ได้เช็คของด้วยนะครับ ก่อนที่จะแกะของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆสั่งซื้อออนไลน์นะครับ เพื่อนๆเสียเวลาถ่ายคลิปสักนิดนึงนะครับ เผื่อว่าสินค้าไม่ตรงตามที่เราสั่งซื้อไปนะครับ เราจะได้มีหลักฐานในการเคลมหรือว่าเปลี่ยนคืนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็บันทึกคลิปไว้ด้วย แล้วก็มารีวิวให้ความรู้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือว่า คนที่ท่านอยากให้ มาเล่นเหรียญด้วยกันได้นะครับ นี่นะครับ จะได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ